สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แฟนคลับจับตา แมท ภีรนีย์ สานสัมพันธ์พระเอกดัง แซวกันฉ่ำมาก จากกรณีสาวแมท ภีรนีย์ที่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตในตอนนี้หลังตกเป็นข่าวมากมาย ว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็โอเค โสดค่ะ ก็มีเป็นเพื่อนใหม่เข้ามา ในใจลึกๆ เรายังหวั่นเกรงอยู่ แมทยังทำความรู้จักคนใหม่อยู่เสมอ ไม่ได้ปิดบังตัวเอง อยากให้มั่นใจกว่านี้อีกหน่อย กลัวเลือกผิดเหมือนที่ผ่านมา ภาพหลุดที่ควงหนุ่มไปหัวหิน ก็ปกติค่ะ เป็นเพื่อนๆกัน ส่วนข่าวคู่จิ้นกับเกรทวรินทร์ก็สงสารพี่เกรทโดนตลอด โดนจับเป็นคู่จิ้น แมทแซวพี่เขาแบบนี้อยู่แล้ว เจอกันก็กอดกัน เราสนิทกัน ใครไม่รู้ก็เข้าใจผิด ต่อมาก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเผยว่าสำหรับเรื่องคู่จิ้นครั้งนี้ หนุ่มเกรทได้เปิดใจถามว่ามีลุ้นไหม ไม่มีอะไรเลย เป็นคอมเมนต์แซวกันปกติ ดีใจที่เห็นเพื่อนสตรอง เห็นเพื่อนมีกิจกรรมได้ทำแล้วมีความสุข ทั้งนี้ไม่ได้เล่นละครกับแมทมานานแล้ว คิดถึงการเล่นละครกับแมท ถ้าเร็วๆนี้ถ้าจะมีเป็นไปได้ก็ดีเหมือนกัน ล่าสุดเห็นแล้วร้องกรี๊ด เมื่อแม่นีออกมาตอกย้ำความจิ้น แมทเกรท โดยแม่นีโพสต์ภาพคู่ลูกสาว แมท ภีรนีย์ งานนี้เกรทวรินทร์ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังเห็นภาพคู่ทันทีว่า ดื้อปะแม่ โดยทางแม่นีก็เข้ามาตอบกลับทันทีว่า สุด จัดการให้หน่อยครับ วรินทร์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวไทย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ